สวัสดีครับ
ตั้งทีนะ
วันนี้จะให้มาดู
ขาวมาทำให้มาทำส้มตำ
ท้ายตัวท็อปครับ
เขาไม่เคยให้กิน
ทำสีเพิ่งเสร็จ
ฟังเขาว่าแต่นะ
เราเธอคุณวันนี้เขา เราบอกว่า
มันพูดไว้เนี่ยแต่ก็
ดำดุมากครับแสงมันส่อง
ที่ แต่ไม่ว่าที่กว่า มันต้องมาลามปามตัว
เมื่อก่อนมีลูกค้าเขาถาม
มันก็เลย ถ้ามาไปให้มันยิงแล้วมัน
จะเอาท้ายกำคอ
เอาให้มันยิง
ผมไม่ได้รับเลยครับท้ายกำคอ
กิน
แต่วันนี้รับแล้วครับ
ใกล้ตัว
ท้ายกำคอ ขอเวลาออกแบบออกแบบได้แล้วครับ ท้ายจะเป็นประมาณนี้
มันจะไหว้เจ้าไหว้ที่นี่นะเขามาขอสองล้านสอง
ตัดแสง พยุงไฟครับตัวนี้
เอาของตัวเองดีวะ
เออก็ต้องซื้อต้องห้า
ตัดแสง
ไปช่วยไปร้านสองตัว มันว่ามันเบียร์มาเบียร์ไก่เบียร์แมวมันเลยพูดนะ
ตัดแสง
ก็เลยว่าว่าต้องไป
ทรงสวยแล้วครับ ออกแบบทรงประมาณนี้
ไม่พูดต้องสูงที่
น็อตตรงนี้จะจมครับ นี่ยังไม่เสร็จเพิ่งจะขัด
บอกว่าเป็นที่ดีของเขา บอกว่าอะไร
ถ้าเห็นยิงแล้วมันไม่ไม่ว่า
ประมาณนี้ครับ
ลิงมันว่านะถ้ามันเห็นยิงแล้วไก่
กำลังขัดอยู่ครับ
ถ้าเขายิงไก่อะเออเพราะว่าพูดอะแต่นี่ไม่ใช่ยิง
ถ่ายกำคอครับรับทุกงานทุกทรง
ก็เลยเขาหาว่ายิง งง
ยิงยิงไก่
สนใจทักแชทมาครับ
ไก่ใหญ่ให้มันยิงตอนนั้น
ให้ยิงแดงอะไรไก่ขาวไก่เขา
ถ้าเป็นทรงไอคอมจะเป็นตัวนี้ครับ
รู้ว่า
ท็อป
ถ้ารู้ว่าเป็นไก่ตัวเองว่าเลย
ท็อปสุดสวยมาก
เป็นลิง
สวยที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วครับตัวนี้
ได้ ถ้าเป็นไก่เรา
ผมยังชอบ
พูดไม่ถูก
ต้องมีคู่กายครับ ท้ายตัวนี้ คู่กายช่าง
ไอ้มันไอ้มันแดงนะ แล้วบอก
สีมันดุมากครับตัวนี้
นั่งให้มันโหไม่มีใครให้มันกินมันปิดเฉยเลย
แต่แสงมันตัดมันจะขาว ท้ายสวยมาก ถ้าเป็น
ยายที่เขาต้นข้างที่ยายปกที่
เก่าตูด
ให้ปลาตั้ง
ไม้ท่อนเดียวกัน
ตอนนั้นมันไก่เข้าละ
ลาย
ยายเลี้ยงวัวเนี่ยเอาเลี้ยง
ไม้แผ่นเดียวกันครับ
ยายบอกวัว
แผ่นเดียวกับตัวนี้
ซื้อ ให้ยาย
ลายมันจะจัดมาก
ไปยืนบอกวัวจับ วัวที่
ตัวนี้ก็กำลังคัดอยู่ครับของลูกค้า หมาชิงชัน ทรงสวย ทรงสวยแล้วครับ ตัวนี้ออกแบบสวยแล้ว
อยากเห็น
รับทุกทรงครับ ทุกงาน
ทำหมูแก
สนใจทักแชทมาครับ สวัสดีครับ
หางมันยาวนะ
ยายก็แก